ปริ้น 3D แบ่งชิ้นงานแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ครับ วิธีนี้สามารถใช้แบ่งชิ้นงานที่ใหญ่เกินไป หรือที่เราคิดว่า support อาจจะไม่ work อย่างชิ้นนี้ถ้าผมใส่ support ไปอ่ะมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับ ผมรู้สึกว่าการปริ้นด้านข้างตรงนี้อาจจะปริ้นแล้วไม่สวย ผมก็เลยผ่างานออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยใช้กาวต่อเอาน่าจะสวยกว่า วิธีการก็ง่ายๆนะครับ จับงานพลิกนอนลงก่อน ก็พลิกให้น้องนอนหงายแบบนี้ครับ หลังจากนั้นเราก็กดปุ่ม cut นะครับ เราจะเห็นว่าชิ้นงานเนี่ยถูกแบ่งเป็น2สี ซึ่งเราสามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะครับ ผมจะพยายามเลื่อนรอยตัดให้อยู่ช่วงกลางของหูครับ พอเรากดคัดออกมาก็จะได้น้อง2ชิ้นแบบนี้ครับ ผมจับด้านเรียบเนี่ยคว่ำลงพื้นอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวตอนปริ้นงานเนี่ยน่าจะได้เรียบเสมอกันครับ ตอนนี้เครื่องของเราก็กำลังปริ้นอยู่2ชิ้นแบบนี้ครับ แบ่งครึ่งปริ้นก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวไปประกอบกันดู แยกทำสีแล้วเอามาประกอบกันก็จะได้ แบบนี้ครับ ลองเอาวิธีไปทำกันดูนะครับ